สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับผมเช้านี้ก็ลงหาปูหาปลาคือเก่าแล้วพี่น้องนะครับเนาะ น้ำก็แห้งลงคักแล้วพี่น้องได้ระดับเดิมแล้ว ได้ขวบเก่าแล้วว่าซั่นเข้าไป แต่ว่าอันน้ำก็ใสอีกเด้พี่น้องจังซี่นี่บ้านผมเอิ้นใสเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพุ่นละรอน้ำแดงมาอีกรอบนึงละพี่น้อง ฝนเหนือมาพุ่นละก็พอได้รุ่นปูรุ่นปลากัน ช่วงนี้ก็ ยำยำดูแลกันไปก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่า มันบ่เป็นตะจูบตะเจ้าไหมพี่น้องอาศัยดวงเอาปลาเบ็ดก็คือกันล่ะครับพี่น้องถ้ามันเป็นจังซี่นี่ มันเป็นพักๆครับไปพี่น้องช่วงที่ว่า มาม่าอันใดมาเนี่ยมันก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับแต่ใหม่ก็มาจังซี่ อ่ามันว่า ไปยามเบ็ดกันพี่น้องไป ยามเบ็ดแล้วก็มันค่อยไปเลาะยามจันยามกุ้งกัน เป็นจังได โย อากาศยามมื้อเช้า ดีดีพี่น้องเอ่อทางเมืองนอกเมืองหน้าเป็นจังไดแด่น้อ เอ่อทางเยอรมันเนาะบ้านไอคิม กับพี่ลี่ แล้วก็ทางน้องจุ๊บแจงเนาะครับเนาะอยู่สหรัฐ ส่วนทางแม่แหม่มก็อยู่ญี่ปุ่นครับว่าสิมายามอยู่แม่แหม่มก็ได้ น้องจุ๊บแจงนี่ก็สิเป็นอีกสองปีท่านว่าน้องจุ๊บแจงเพิ่นวางโครงการไว้เพิ่น สิมา อยู่เมืองไทยเฮาพี่น้องอืม แต่ว่าถามลูกชายก่อนเราว่าจุ๊บแจง โอ้ย เป็นไดน้อบ่าวน้อยยกจัน พุ่นครับบ่าวน้อยอะ ยกจันอยู่พุ่น ใส่เสื้อแดงพุ่นได้เราก็ได้เมื่อนี้ เป็นยังไงมีโตบ่ นะ ส่วนหลักก็คือช่วงเย็นๆก็บ่ค่อยได้ลงกันครับเพราะว่าน้ำมันเป็นจังซี่ก็ส่วนมากก็พากันกรีดยางเนาะครับเนาะ จังเบาหน่อย อายไส้ไงลุงใหญ่เพื่อผู้ช่วยจังซี่ ก็หากันกรีดยางกันครับเบาแอก็เปิดแล้วล่ะครับเบาแอบ่ทันได้ขายน้ำเจ้ายังจักงวดอยู่ แต่ว่าก็เปิดแล้ว มีให้จักโตเลยพี่น้อง เอ๊ะ เอ๊ะพี่น้อง ปลายังพี่น้อง โอ้ยปลาออดพี่น้องปลาออด ปลาออด ในต้มยำแล้วพี่น้อง โอ้ติดข้างเลยพี่น้อง โอ้ติดแน่นขนาดได้พี่น้อง เข้าเต็มเต็มเลย นี่หนึ่งตัวแล้วพี่น้องหนึ่งเต็มนะ ไปค่ากับเขาแล้วพี่น้อง แม่ ตัวเดียวนี่บ่ ตัวเดียวพี่น้อง ไปยามกุ้งกันบัดนี้พี่น้อง แต่ว่ามันยังเกาะอยู่เนาะบัดนี้นะพี่น้อง เอ้ย กุ้งก็บ่ถือพี่น้อง ถือหลังละสามสี่ตัว น้ำก็ไหลอยู่นะ แต่มันบ่ถึกหินบ่พี่น้องเนาะ ถือหินหม้องนั้น มันค่อยสิมีกุ้ง สี่ตัวห้าตัว บ่ได้แต่แก้ว แม่น้องไผ่ก็บ่ได้มาพี่น้องยากนำอัน หน้า คนละคนว่าสิมาเมื่อใดอยู่ประมาณสิ้นเดือนพุ่น อ่ะให้เบิ่งหน้า หน้าเออเขาได้ขึ้นหลังนี่โอ้เขาทาพี่น้อง ยามมาบักหลายหลังหลังนี่ละคือกับหมู่ เมื่อกี้นี่บ่าวแอก็มานอยู่เด้อพี่น้อง ปลาย้อนพี่น้อง กระเจ้าไหลมากกระเจ้าเก็บบ่เบิด เล่น อืม เบ็ดโอ้คนใส่สายลีดพุ่นเลยพี่น้อง มัด เต่าปะนอน ไหลมา อืม ผู้ใดเนาะมาอีกอะ เสียงเรือเจ้าเจ้าเด้อ ซื้ออยู่ป่าบองนะ ซื้ออยู่บ่
มีว่ามีได้ป่า ตัวหนึ่ง มองมันไปแล้ว
กุ้ง กุ้งไงนะบ่
มองใหญ่ครับกูแล้วที่จะนำขึ้นบุญนำบวยแล้ว กูในเนื้อ
เออมันวนแต่อยู่นี่
โตแต่ป่า ได้แต่ป่าตายให้เนี่ยมันบ่แรงบ่ได้ยามเพื่อกูเย็นเนี่ย ปลาเคิงตัวนึงแล้วก็ปลาโจ๊กตัวนึง เคิงตายปลาโจ๊กก็ตาย
จังได บ่มีโตบ่พี่น้อง เออบ่มีโต ตัวกันแล้ว เปิดแล้ว สองสามมือแล้ว อ่าเปิดก็กิดสุมือแล้ว กิดจักสี่ห้าห้าหกเมตรก่อนหรอกยังค่อยเสียน อย่าล้อ ใส่เกาะ ตอนเปิดไม่ก็ธรรมดาแล้ว อ่าเข้าบ้านเข้าเฮือนเข้าซองพี่น้องขึ้นบ้าน <coughs> ได้ปลาย้อนไล่เต้าเข้าเจ้ามาลงมาตัวหนึ่งพี่น้องปลาย้อน <laughs> โอ้ยเบ็ดก็ได้ครับฟุก อ้าวได้กับเขาอยู่ดอกครับพี่น้องกุ้งก็ได้อยู่ครับผู้น้อยหนึ่งอยู่เด้กุ้งก็ได้ เนาะครับเนาะ โอ้ย เด็ดต่ำเจียวฝนแล้วเบาแออีกุ้งเนาะครับพี่น้อง กุ้งเต้นมันก็ตัวใหญ่ฝนนะพี่น้อง นะได้คู่หนึ่งอยู่คู่น้อยเด้พี่น้องมันเป็นคู่ใหญ่เนี่ย คู่เล่นสงกรานต์เท่านี้แล้วพี่น้อง อืมเกือบเต็มเลยพี่น้องนี่ เจ็ดแปดขีดเด้พี่น้องเกือบโลเด้นี่ ขึ้นสวยครับมื้อนี้ ขึ้นบ้านขึ้นซอง ก็ที่แล้วเพราะว่ามันยังเบาแอไปอัน เอาเพียกเก่าอยู่พี่น้องพยายามเบิ่งเพียกเก่าเพียกนั่นอยู่เนาะเราก็สิไปเกาะ ตุ่มกุ้งช่วงที่ไปหัน บ้านแม่น้องไผ่นะครับผมน้ำขึ้นมา สงสัยเสียแล้วล่ะเบาแอวะเอา ฝากติดตามในพี่น้องพอได้อยู่ได้กินครับผมเช้านี้ ของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อฝากมาเที่ยวมาชมกันบรรยากาศเนาะครับเนาะ ถนนคนเดินมีซุมือพี่น้อง <laughs> อ่ะอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ